สวัสดีค่ะ พบกับการพยากรณ์อากาศอ้อยหวานโดยโรงงานน้ำตาลครบุรี วันนี้เรามาดูการพยากรณ์อากาศในช่วงวันที่ 29 มีนาคม ถึง 1 เมษายน 2564 กันค่ะ โดยฝนในช่วงฤดูร้อนจะไม่ตกทั่วทุกพื้นที่ จะมีเป็นบางแห่ง ตามรายงานที่พยากรณ์อากาศอ้อยหวานจะรายงานดังนี้ เขต 1 ครบุรี มีโอกาสเจอฝนเล็กน้อยในวันที่ 31 เขต 2 เสิงสาง ไม่มีฝนในช่วงนี้ เขต 3 หนองกี่ มีโอกาสเจอฝนเล็กน้อยในวันที่ 31 เขต 4 สูงเนิน ไม่มีฝนในช่วงนี้ เขต 5 ปักธงชัย มีโอกาสเจอฝนเล็กน้อยในวันที่ 1 เขต 6 โชคชัย มีโอกาสเจอฝนเล็กน้อยในวันที่ 1 เขต 7 สระว่านพญา มีโอกาสเจอฝนเล็กน้อยในวันที่ 31 เขต 8 ลำพระเพลิง มีโอกาสเจอฝนเล็กน้อยในวันที่ 1 เขต 9 วังน้ำเขียว มีโอกาสเจอฝนเล็กน้อยในวันที่ 1 เขต 16 ปากช่อง ไม่มีฝนในช่วงนี้ และเขต C1 ถึง C4 สีคิ้ว ไม่มีฝนในช่วงนี้ สรุปโดยภาพรวม พบว่าในบางพื้นที่เขตส่งเสริมโรงงานน้ำตาลครบุรี มีโอกาสจะเจอฝน จึงเป็นโอกาสดีในการใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงตอสูตร 15 5 30 และโรยโดโลไมต์ค่ะ สำหรับชาวไร่ที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม ให้ชาวไร่ระบุพื้นที่ของท่านและแจ้งเข้ามาได้ ทางเราจะแนะนำให้ในครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณข้อมูลจาก windy.com